เมื่อเกมนี้ผมยิงไม่ได้ แล้วมีคนดูมาพิมพ์บอกว่า ถ้ายิงได้1ตัวเนี่ยจะเท่ากับ10บาทนะครับ มาดูกันว่าจบเกมนี้เนี่ยผมจะยิงได้ไหม แล้วคนดูผมเนี่ยจะหมดตังค์หรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะ ขอชนะนะเกมเนี้ย ยิงแม่งให้หมด โอ้ได้ตัวเดียวไวเปอร์แม่งเล่นเนียน เงินพี่ออกแล้วรอ challenge โหรอ challenge เลยเหรอจริงป่ะเนี่ยพี่ดาว ได้รวยเลยอย่างงี้ น็อตขออนุญาตรวยจากเงินพี่ดาวโอ้ยคมอยู่รู้ โอ้ยอยู่รู้โอ้ยบีเมนบีเมนรัด ได้ได้ได้ ใช่ โอ้ อย่างงี้น็อตยิงได้กี่ตัวเกมนี้พี่เติมศูนย์ให้อุ้ย โอ้โห ได้พี่ดาวเติมศูนย์กี่ตัวเติมศูนย์สองตัวใช่เดี๋ยวยิงได้10 <laughs> ตัวเดียวพอน้องออกครับ <laughs> ตัวเดียวก็หรูแล้วตอนนี้ยิงไม่โดนเลย โดนสเต็ปเจ็ตเมนอะน้องเอ้ย
Right now, Jet, right now, Jet. Right now, inside.
โอ้ โอ้ โดน แชมเบอร์บอกอะไรวะมึงเล่นสเต็ปอะไรเลยน็อต แม่งคงจะคิดในใจมึงเล่นสเต็ปอะไรของมึงวะ ฮะเพื่อกูคนเดียวมึงทำขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> ทุกวันนี้เล่นชิลไม่ได้อยากจะบอกว่าแบบเล่นชิลเล่นได้แต่ว่าแบบ ผมหมายถึงว่าที่มันชิลเพราะว่าแบบ passion มันน้อยแล้วครับเวลาเล่น rank อะ แชมเบอร์อยู่ตรงนู้นแสดงว่าไม่น่ามี flank
Jet yellow, Jet yellow.
เชื่อไม่งั้นได้ละกี่ตัวแล้ว14ตัวแล้วครับพี่ดาว หมดตัวแน่พี่ดาวผมยิงแล้ว <laughs> โอ้โห โดนอ่ะ โอ้ยแฟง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  แชมเบอร์ ไอแชมเบอร์มึงแม่งดื้อเว้ย จริงนะมึงแม่งดื้อเว้ย mid behind the wall เชื่อป่ะแชมเบอร์ฝั่งตรงข้ามได้ นายซันโอ้ยขอโทษที่ผมสบประมาทครับ ขอเต็บจริง มาชิงเล็บแค่เล็บ อ่ะกูแพ้เองก็ได้ ไร <laughs> เอ้ยคำดาคำดาคำดาแอมโลแอมโล ไง
Can check my garden.
<laughs>
Jet, you stream?
No no no.
Are you sure?
Yeah. Why?
Lying.
Why bro?
Someone say
อุ้ย
Jet streaming.
Who say I'm not streaming?
You.
Streaming TikTok.
No,
Yeah.
not เอ้ย No, not stream, not stream. I'm noob, why I stream?
No, man.
เออ
Smiling, lying.
<laughs>
Echo B. Chamber B.
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยอีไซ โหมันเล่นไวไหมยาก เอ็นแพ้สมัคร อะไรทำไมค้างสกอร์ค้างอะไรครับไม่ค้างแล้วครับ มาแล้วครับ อ่ะไอ้โซว่างงไอ้โซว่างง <laughs> พี่ออกมาโดนมูฟเมนต์กู <laughs> เหนื่อยแล้วครับ แต่เพื่อนยังไม่เหนื่อยเลย เหมือนเพื่อนจะเฉย กูว่าเพื่อนเหนื่อยกันแล้วไปจบแล้ว โอเคไหมมันจบแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเจ็ตฝั่งตรงข้ามมันลั่นเว้ยเอาจริงนะแค่คนเดียวเลยเว้ย แม่งลั่นเว้ย โอ้โหเอ็นเด สาระไม่ไหน ก็เจอใครวะ อะไรน้องชายอะไรพี่โอ้โหเจอนี่นี่แบบเบบี้บอย โอ้โหโหด วันนี้นอนดึกโอ้ยขอบคุณนะครับพี่ดาวขอบคุณครับ ดุอะไรนะพี่ดาวไดฟุกุอ่ะพี่บอกผมยิงดุอะไดฟุกุอ่ะดู ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับโอเคไปแล้วนะ